สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น Pick a Card นะคะ กับหัวข้อ Weekly Guidance นะคะ มาดูดวงประจำสัปดาห์ของคุณกันดีกว่านะคะว่า ใน 7 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง หรือว่ามีอะไรที่คุณควรรู้หรือควรระวังนะคะ ก็มีกองไพ่ทั้งหมด 4 กองมาให้เลือกนะคะ เลือกได้จากหน้าไพ่ที่ อยู่ด้านบนเลยนะคะ ชอบกองไหนหรือว่า ชอบเลขไหน หรือว่าบางคนอาจจะไปเลือกจากเวลาที่ Time Stamp ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ว่าอยากได้กองไหนชอบแบบไหน ถนัดแบบไหนได้เลยนะคะ เลือกแล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอเก็บ กองอื่นๆก่อน มาดูกันนะคะ กองที่ 1 7 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง Unrequited Love โอ้โห ออกมาใบแรกก็ <laughs> รักที่ไม่สมหวังนะคะ There's not enough attraction or chemistry to keep this relationship going ใครบางคนอาจจะมีปัญหากับคนรักได้นะ ใน 7 วันนี้นะคะ อาจจะต้องระวัง ปัญหาผู้อ่านมองว่าอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากภายนอก คือคุณสองคนเนี่ย ก็รักใคร่ชอบพอกันดีแหละ ดูแล้วก็รักกันดี มีเคมีที่ตรงกัน เข้ากันได้ดี แต่ปัญหาน่าจะมาจากสภาพแวดล้อม หรือว่ามาจาก เรื่องอื่นๆรอบตัวคุณมากกว่าที่ทำให้เกิดปัญหานะคะ Door to Spirit ประตูสู่จิตวิญญาณ <laughs> ใน 7 วันนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ย ได้ตื่นรู้หรือ ตระหนักรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณก็ได้นะคะ ประมาณว่า คุณเริ่มรู้แล้วว่าความรักอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ มันเหมือนกับว่าถึงคุณกับเขาจะรักกันแค่ไหน แต่ว่า สภาวะแวดล้อม ผู้คนรอบข้าง ก็มีผลกับความรักของคุณได้เหมือนกัน ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบมองไม่เห็นปัญหา ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่สนใจปัญหาใดๆเลย ไม่มีอะไรมาทำลายความรักของเราได้หรอก ก็ในเมื่อเรารักกัน ฉันมั่นใจอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้เหมือนคุณตื่นรู้ละ คุณเริ่มรู้ละว่า คุณไม่ได้อยู่ กันแค่สองคนในโลกใบนี้ คุณยังต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ยังต้องแคร์คนอื่นๆ ยังต้องแคร์สภาวะแวดล้อมตัวคุณ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้น The Art และช่วงนี้ก็อาจจะมีแบบอารมณ์ศิลปิน อารมณ์แบบว่า อารมณ์ศิลปินเนี่ย มันก็ เป็นไปได้ว่าเป็นอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เหมือนศิลปินน่ะ ที่จะแบบว่า เอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้ นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในปัญหาของคุณในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ คือก็อาจจะตีไปในเรื่องของความรัก เพราะว่าไพ่ใบแรกเนี่ย มันขึ้นมาเป็นเกี่ยวกับความรักไง ก็เลย ไพ่ใบอื่นๆเนี่ย มันก็น่าจะเป็นการขยายความหรือตีความหมาย ขยายความไพ่ความรักนี้ด้วยนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีความแบบว่าอารมณ์ศิลปินนั่นแหละนะคะ มีความสนใจในเรื่องของศิลปะ ศิลปะก็มีหลายแขนงเนาะ จะเป็นศิลปะด้านไหนก็ได้นะคะ คุณอาจจะเริ่มมีความสนใจหรือว่าอยากจะใช้เวลาไปกับศิลปะ บางคนก็แค่ไปดูรูปภาพ ภาพวาด ภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยในพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ หรือบางคนไปฟังดนตรี ไปหาเวลาว่าง อย่างเช่นร้านอาหารบางร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเล่นดนตรีสดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ คุณก็อาจจะมีเวลาแบบไปฟังเพลงอะไรแบบนี้บ้าง หรือไปร้องคาราโอเกะอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะ ก็เข้าเขาเหมือนกันนะ ไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ หรือว่าหาเวลาไปวาดรูป ไปเล่นดนตรี ไปร้องเพลง ไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับศิลปะ ได้มากมายหลายอย่างเลยนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ประมาณเนี้ย อารมณ์ศิลปิน อารมณ์สนใจในศิลปะ Curiouser and Curiouser คุณกำลังมีความสนใจใคร่รู้ อยากจะรู้ ในบางสิ่งบางอย่างหรือในบางเรื่อง และคุณก็จะได้รู้ เพราะอะไร เพราะ Door to Spirit มันเปิดออก เรื่องที่คุณสงสัย เรื่องที่คุณอยากจะรู้ คุณก็จะได้รู้นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ Healing เอาเป็นว่าผู้อ่านมองว่านะ ใน7วันนี้ เรื่องความรักของคุณน่ะ มันอาจจะมีปัญหา อาจจะกระทบกระทั่งกัน คุณอาจจะทะเลาะกับคนรัก หรือว่า มีปัญหาเพราะคนอื่นๆ หรือเรื่องอื่นๆ ที่ทำให้คุณสองคนมีปัญหากันอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันก็น่าจะจบภายใน7วันนี้แหละนะคะ มีปัญหากันทะเลาะกัน แล้วก็เคลียร์กัน healing รักษาเยียวยาจิตใจกันนะคะ เหมือนได้ปรับความเข้าใจกันแหละ คิดว่าไม่น่าจะยืดเยื้อนะคะ ดูแล้ว fresh approach อ่ะ เห็นไหม อย่างน้อยเนี่ยมันก็เข้าใกล้บรรยากาศที่ดีๆ ความสุขอยู่ใกล้แค่เอื้อม คุณใกล้จะมีความสุข คุณใกล้ที่จะ สมหวัง คุณใกล้ที่จะมีความสุข หรือว่าได้รับในสิ่งที่คุณ รอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา นะคะ fresh approach หรือว่าบางคนใกล้ที่จะได้พักผ่อน อะไรแบบนี้ ใกล้ที่จะได้มีเวลาว่าง ไปหาเวลาพักผ่อนหย่อนใจ เพื่อที่จะได้ชาร์จพลังงานชาร์จ energy อะไรของคุณอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะคะ มันเป็น energy ดีๆ มันเข้าใกล้กับ energy ที่ดีๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่กำลังเครียดอยู่กำลังมีปัญหาอะไรในชีวิตอยู่เนี่ย ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเคลียร์ได้ เดี๋ยวมันจะลงตัวนะ แล้วก็คุณเข้าใกล้แล้วล่ะ เข้าใกล้กับความสุขแล้วล่ะนะ เดี๋ยวคุณจะ healing มันได้ ปัญหาทุกอย่างมันจะผ่านไปค่ะ Fairy นั่นไง เดี๋ยวมันผ่านไปจริงๆ คุณเข้าใกล้ละ คุณเข้าใกล้กับความสุขแล้ว ความสุขรอคอยคุณอยู่นะคะ ขอเพียงแค่ ผู้อ่านมองว่าใน7วันนี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่เป็น step step แต่ค่อนข้างรวดเร็วนะ เพราะว่ามันภายใน7วัน เนี่ยมันเหมือนแบบว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่หงุดหงิด ช่วงที่หัวเสีย ช่วงที่มีปัญหา มีความทุกข์อะไรอยู่อะ7วันนี้คุณจะแบบ healing ได้ ฟื้นฟูเยียวยาตัวเองได้ ฟื้นฟูเยียวยาจิตใจนะคะ แก้ปัญหาได้ และคุณก็จะเริ่มเข้าใกล้กับความสุข และสุดท้ายเนี่ยคุณก็จะได้รับความสุข ตรงนี้เข้าใกล้แล้ว แต่ใบเนี้ยความสุขออกมาแล้วนะ ความสุขความพอใจ นะคะ และใบสุดท้าย I like you ในเรื่องของความรักเห็นไหมผู้อ่านบอกแล้วว่ายังไงซะ คุณกับคนของคุณอ่ะ คือยังมีใจให้กันอยู่ คือยังรักกันอยู่แหละ คุณสองคนน่ะรักกัน มีเคมีเข้ากันได้ ถึงบอกว่าปัญหานะมันน่าจะมาจากคนอื่นๆ หรือเรื่องอื่นๆ ที่ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดจากคุณสองคน แต่มันทำให้คุณสองคนต้องแบบทะเลาะกัน หรือมีปัญหากันอะไรแบบเนี้ย แต่ถามว่ายังรักกันอยู่ไหม ยังรักกันอยู่นะคะ ใน7วันนี้ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ ถ้าทะเลาะกันเดี๋ยวก็ได้เคลียร์กัน เคลียร์กันได้ลงตัวจบใน7วันนะคะ อ่ะ ก็จบการสัมภาษณ์สำหรับกองที่1นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับกองที่2กันเลย กองที่2นะคะสำหรับนี้กองนี้ มาดูกันซิว่า7วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ Trust and Faith ความเชื่อและศรัทธา เรื่องอะไรเอ่ย คุณมีความเชื่อและความศรัทธา ในเรื่องอะไร หรือคุณกำลังจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความเชื่อหรือความศรัทธาอะไรบางสิ่งบางอย่าง Impossible thing อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วไพ่อยากจะบอกคุณว่า ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณคิดว่าคุณไม่สามารถจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ หรือไม่สามารถจัดการกับมันได้ คุณคิดว่ามันเป็น impossible thing อะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คุณทำมันไม่สำเร็จหรอก หรือว่าคุณไม่เหมาะสม คุณไม่คู่ควรกับสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยไพ่อยากจะบอกให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธานะคะ impossible thing สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ มันอาจจะเป็นไปได้ impossible thing working through disbelief เนี่ย คุณทำได้นะคะ คุณขอแค่คุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธา เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่าคุณต้องทำได้ ถึงแม้มันจะดูยาก ดูลำบาก อันนี้ไม่รู้นะว่าเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เรื่องงาน หรือเรื่องความรัก เรื่องชีวิตส่วนตัว เรื่องปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตของคุณเนี่ย คุณมองดูว่า เฮ้ย มันยากจัง คุณจัดการไม่ได้หรอก แต่คุณทำได้ ขอแค่คุณเชื่อมั่นนะคะ Action เนี่ย เชื่อมั่นแล้วก็ลงมือทำเลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะคะ สู้ๆ Light แสงสว่างรอคุณอยู่ มันมีทางออก ทุกปัญหามันมีทางออก มีทางแก้ของมัน และอยากจะบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยแหละ ที่จะเป็นคนแก้ปัญหาได้ดีที่สุด คุณมีไฟในตัวของคุณ คุณจุดไฟในตัวของคุณขึ้นมาเองได้ โดยที่คุณไม่ต้องรอแสงสว่าง ไม่ต้องรอไฟจากใครนะคะ Bountiful Harvest เตรียมเก็บเกี่ยวความสุข ความสมบูรณ์ ความอิ่มเอมใจ ได้เลย ความสวยงาม ความงดงาม คือ ผู้อ่านมองว่าจริงๆแล้วอ่ะใน7วันเนี้ย ค่อนข้างที่จะดูดีนะ ดวงคุณค่อนข้างที่จะดูดี ติดอยู่แค่ความกังวลของคุณ ความกลัวของคุณเท่านั้นแหละ ขอแค่คุณมีความเชื่อมั่น คุณศรัทธาคุณทำได้ Dream Guide แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เวลาฝันอะไรเนี่ย พยายามจดจำความฝันให้ได้ ฝันค่อนข้างแม่นนะคะ เหมือนจะมีลางบอกเหตุจากความฝัน เพราะฉะนั้น เตรียมสมุด เตรียมปากกาเอาไว้ข้างๆเตียง เผื่อแบบว่าฝันแล้วตื่นมารีบจดเลยนะคะ เพราะบางทีมันจะเป็นลางบอกเหตุ หรือบางคนโชคดีกว่านั้น ฝันเห็นตัวเลขก็จะยินดีด้วยนะคะ ลองดูนะ Free yourself เนี่ย คุณต้องปลดปล่อยตัวเองนะคะ ใน7วันนี้ อย่าไปกลัว อย่าไปกังวล ไม่ว่าคุณจะติดอยู่กับปัญหาอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องปลดปล่อยตัวเอง อย่าไปกลัวอะไรทั้งสิ้น เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ Not enough ในเรื่องของความรักก็เหมือนกัน คุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกมา ตอนนี้มันเหมือนมี energy ในเรื่องของความรักนะ energy ของคนกองที่2มันเหมือนแบบว่า มีความหึงหวง มีความรู้สึกแบบ ไม่พออ่ะ มีความรู้สึกว่า ต้องการได้รับความรักมากกว่านี้ ต้องการการดูแล ต้องการการเอาใจใส่ ต้องการ คือเหมือนคุณไม่สามารถเติมเต็มให้ตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย คุณยึดติด คุณขังตัวเองเอาไว้กับความรู้สึกนี้ แล้วมันจะทำให้คุณไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกมาจากตรงนี้ อย่าไปยึดติดมาก อย่าไปตามเขามาก อย่าไปแบบกังวลหรือว่า อย่าไปคิดว่าขาดเขาแล้วเราจะตาย หรือว่าขาดเขาแล้วแบบอยู่ไม่ได้ ฉันไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอา เราสามารถหาความสุข ได้จากสิ่งอื่น เราสามารถสร้างความสุขได้ จากตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้น คนกองนี้เรื่องจิตใจเรื่องความคิดเป็นสำคัญ จัดการกับความคิด จัดการกับความรู้สึกของตัวคุณเองให้ได้ แล้วปลดปล่อยตัวคุณเองออกมา แล้วคุณจะพบกับความสุขนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่2แล้ว เดี๋ยวไปต่อกับกอง ที่3กันเลย กองที่3นะคะ กองนี้ ไพ่ใบแรกนี่ก็เกี่ยวกับความรักนะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้ อาจจะทิศทางไปในเรื่องของความรักนะ มาดูกันซิว่าไพ่ใบแรกของคุณว่ายังไง Mirror Mirror ถ้าถามในเรื่องของความรู้สึก ถ้าคุณจะถามในเรื่องของความรักนะ ถ้าคุณถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ก็อาจจะบอกว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกับที่คุณรู้สึกกับเขา คุณชอบเขา เขาก็ชอบคุณ เท่าไหนก็เท่านั้นนะคะ Mirror มันคือการสะท้อนซึ่งกันและกัน มีการ reflect กันอะ คุณเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้น คุณรู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกอย่างนั้น แล้วบางคนถ้าเป็นคนโสด คุณมีโอกาสจะได้พบคนที่ เหมือนกับคุณ หรือว่าศีลเสมอกันกับคุณ หรือเป็นแบบ จะเรียกว่าเป็นเนื้อคู่ก็ได้นะ เป็นเนื้อคู่ เป็น soulmate เป็น twin flame อะไรอย่างเงี้ย เพราะมีความเหมือนกันนะคะ มีความคล้ายคลึงกัน หรืออาจจะชอบอะไรเหมือนกัน อะไรแบบนี้ก็ได้ Leap of Faith โชคชะตาของคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบก้าวกระโดด ถ้าใครแบบ รู้สึกแย่ๆอยู่ เดี๋ยวมันจะแบบ เปลี่ยนพลิกผันไปแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยอะ เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ เนี่ย แล้วก็ abundance ออกมา harvest เห็นไหม ความสุขกำลังรอคุณอยู่ ผู้อ่านมองว่ากองเนี้ย ใครเจอปัญหาอยู่อะ เตรียมเฮได้เลย เพราะว่ามันจะมีการพลิกผัน มันจะมีการเปลี่ยนแปลง โชคชะตาของคุณแบบ มันจะจ้ำอะ กระโดดแบบจ้ำแบบข้ามสเต็ปไปเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วทำให้คุณได้พบกับความสุข ความสมหวัง Journey ใครบางคนในที่นี้ คนที่เลือกกองที่3 มีโอกาสได้เดินทาง อาจจะเป็นงานเดินทางแบบท่องเที่ยว ไประยะทางแบบใกล้ๆ หรือไกลๆ ก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้ก็คงยังออกนอกประเทศไม่ได้อะเนาะ ก็อาจจะต้องอยู่แบบใกล้ๆไปก่อน อยู่ในประเทศไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นการเดินทางระยะใกล้ระยะสั้นอะไรแบบนี้ ซึ่ง อาจจะการเดินทางนี้เนี่ย อาจจะทำให้คุณมีความสุข หรือ อาจจะทำให้คุณได้พบเจอกับใครบางคนที่มีความคล้ายคลึงกับคุณ มีความเหมือนกับคุณ มีความชอบอะไรคล้ายๆกัน หรือได้เจอโซลเมทของคุณนั่นเองนะคะ หรือบางคนนะ ได้ไปเที่ยวกับคู่รักของคุณ ไปเที่ยวกับแฟนของคุณ Nature Communication ช่วงนี้หาเวลาว่างไปอยู่กับธรรมชาติให้เยอะๆหน่อยนะคะ คุณจะได้รับพลังจากธรรมชาติ ได้รับการสื่อสารจาก ธรรมชาติ สื่อสารยังไง เช่น เช่นเวลาที่คุณแบบ คิดอะไรไม่ออกอะ คุณลองหาเวลาแบบไปอยู่กับธรรมชาติ สายลม แสงแดด สายน้ำ นั่งริมน้ำ ริมทะเล อะไรแบบเนี้ย เนี่ย เจอนี่อ่ะ ลองหาเวลาไปเที่ยว ทะเล ภูเขา น้ำตก อะไรที่แบบเป็นธรรมชาติอ่ะ คือออกจากเมืองอะค่ะ ออกจากเมืองใหญ่ๆที่มันวุ่นวายอ่ะ ไปอยู่กับธรรมชาติซะ แล้วคุณจะพบคำตอบ คุณจะพบ กุญแจในการไขปัญหาอะไรแบบนี้ Calling in your soulmate นั่นไง พูดถึง soulmate soulmate ก็มา ใครบางคนที่ขอ soulmate เอาไว้ เคยไปขอพรขอคู่เอาไว้ เรียกร้องอยากจะเจอเนื้อคู่ อยากจะเจอคนที่ใช่ เตรียมตัวนะคะ ใกล้เจอแล้ว หรือบางคนเจอแล้วด้วยนะ Tree คุณจะมีการเติบโต อย่าง มั่นคง แล้วก็เป็นธรรมชาติ คนกองนี้บอกแล้วว่าให้ไปหาธรรมชาติ Tree หมายถึงธรรมชาติได้ด้วยนะคะ เข้าหาธรรมชาติ แล้วมันจะช่วยเสริมดวงคุณ ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ทำให้คุณ ผู้อ่านก็ไม่รู้ว่า มันจะเสริมยังไงนะ แต่คิดว่าเวลาที่ คือมันจะเป็นประมาณเนี้ย คือเวลาที่คุณไปอยู่กับธรรมชาติอะ คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง กลับมา อย่างที่บอก เช่นบางคนแบบสมองแบบ คิดอะไรไม่ออกอะ กำลังเครียดกับปัญหาอะไรเงี้ย พอคุณแบบใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติปุ๊บ มันเกิดแบบ ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเฉยๆเลย อะไรแบบนั้นอะ คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ หรือบางคนแบบคนโสด อยากเจอเนื้อคู่ คุณอธิษฐานขอพรมานานมากแล้ว อยากเจอสักที หาโอกาสไปเที่ยว ไปอยู่กับธรรมชาติ คุณก็จะได้เจออะไรแบบเนี้ย นึกออกไหมคะ เข้าใกล้ธรรมชาติเข้าไว้ แล้วจะดีเองนะ และจะมีการเติบโตอย่างมั่นคง เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้น มีการพัฒนาขึ้น ถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็จะมีการพัฒนาเติบโตมั่นคง ยั่งยืนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน การงานก็กำลังเป็นไปได้ดี เป็นไปได้สวย ใครติดขัดเรื่องปัญหาเรื่องการงานนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีละ มันจะไม่ติดขัดแล้ว มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะคะ เนี่ย มีการพัฒนา มีการเติบโตขึ้น Recognition เป็นที่จดจำ คุณจะจดจำช่วงเวลานี้ประมาณว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสำหรับคุณ บางครั้งการที่คุณได้ไปท่องเที่ยว ได้ไปเดินทาง พักผ่อน มันทำให้คุณมีความสุขมาก แล้วคุณก็จดจำ รำลึกถึงเรื่องราวดีๆ แล้วมันทำให้คุณมีพลัง มีความสุข อะไรแบบนี้นะคะ หรือบางคน อย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยกำลังดวงดี คุณจะจดจำช่วงเวลานี้เอาไว้ เพื่อเป็นพลังให้กับชีวิตคุณ เพื่อเวลาที่คุณ เศร้าๆหรือหม่นหมอง คุณก็จะได้มีเรื่องราวดีๆ ไว้ให้คุณนึกถึง เพื่อ re energy ของคุณนะคะ จากที่เป็น negative ก็เปลี่ยนให้มันเป็น positive อะไรแบบเนี้ยนะ โอเค จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่ 3 นะคะ ไปต่อกับกองที่ 4 กันเลย กองสุดท้ายกองที่ 4 นะคะ มาดูกันสิว่า 7 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ Intuition การตื่นรู้ตระหนักรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่าง เรื่องบางเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องที่คุณสงสัยใคร่รู้ เรื่องที่คุณอยากรู้มานานแล้วอะไรแบบเนี้ย คุณจะได้รับรู้ หรือบางคนมีเซนส์นะ ช่วงนี้ เซนส์แรงอะไรแบบนี้ Fire Opal มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็เชื่อเซนส์ตัวเองด้วยนะคะ เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งมันค่อนข้างแม่นและตรงมากๆด้วย Let go of control issue ช่วงนี้ ปล่อยให้ทุกอย่างมัน flow มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ไม่ต้องไป control อะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปควบคุม ไม่ต้องไปวางกฎเกณฑ์ ว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ อะไรจะเกิดปล่อยให้มันเกิดค่ะ Appreciation แล้วก็มีความสุข กับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ทำตัวเองให้มีความสุขเข้าไว้ แม้แต่กับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณได้รับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ หรือต่อให้คุณเจอปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตคุณ ก็ให้รู้สึกขอบคุณ ขอบคุณที่ปัญหาเข้ามาและทำให้คุณได้เรียนรู้ ทำให้คุณได้เติบโตขึ้น ทำให้คุณได้รู้จักวิธีการแก้ไขปัญหา ขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่าง ซาบซึ้งใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าใครทำอะไรให้คุณแม้เพียงเล็กน้อย ก็ให้คุณรู้สึกขอบคุณ รู้สึกซาบซึ้งใจ War and Battle ช่วงนี้ให้ระวังทะเลาะหรือมีปากเสียงกับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ถึงอยากจะบอกคุณว่าให้คุณมองบวกเข้าไว้อะ พยายามมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ระวังทะเลาะเบาะแว้ง อาจจะเป็นกับ คนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานหรือว่าแฟนคนรักอะไรแบบเนี้ย ได้หมดนะคะ ระวังเอาไว้ awareness การตื่นรู้ตระหนักรู้กับ intuition เนี่ยความหมายก็เหมือนกันน่ะ เหมือนคุณจะได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าคุณจะได้ตระหนักรู้ด้วยตัวคุณเอง เหมือนแบบ ก่อนหน้านี้ คิดไม่ได้เลย คิดไม่ออกเลย อยู่ๆก็คิดได้ซะงั้น จะคิดได้ด้วยตัวคุณเอง ด้วยความรู้สึกของตัวคุณเอง ด้วยเซนส์ของคุณเอง จะบอกคุณเองให้คุณได้ตื่น ตื่นขึ้นมาสักที อะไรแบบเนี้ย Change in the night นั่นไง มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แล้วก็ภายในแบบชั่วพริบตาด้วยนะ เหมือนแบบอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย Love call กำลังรอคอยข่าวสาร ข้อความ เมสเซจ หรือว่าโทรศัพท์จากใครอยู่หรือเปล่าเอ่ย เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวรอรับได้เลย เขากำลังจะส่งข้อความดีๆมาหาคุณ เขาจะบอกว่าคิดถึงคุณอะไรแบบเนี้ย โอเค ก็ ประมาณนี้นะคะ สำหรับกองที่4 กองสุดท้าย ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ